ตามมิกะไปหาเห็ด ไป เห็ดมิกาเก็บเห็ด เอามีดทิ่มก็ได้ลูก มีดทิ่มขา
โอ้โหทิ่มลึกมาก
เห็ดเน่าแล้ว
เห็ดเน่าก็ทิ้งสิ
เอาทิ้งสิครับ เอาดอกสวยๆสิ
แถวนี้โอ้โหหรือว่า โอ้โห โอ้โหหนูจิ้มเกือบ
เอามือหยิบมือหยิบ เอามือหยิบ
เกือบโดนขาแล้วนะ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะ
ไปเลยไปเลย
<laughs> แม่หนูโดนแม่ขาเห็ดเลย
ขายเห็ด
โดนขาเห็ด
ไม่เป็นไรลูกเอาใส่ได้ไม่เป็นไรครับให้อภัยครับ
ใส่ ให้ไปครับ ตายแล้ว เดินตามมิกะ กับแม่ไป โอ้ยกระสะดุด นี่ไง นี่ไงนี่ เหลืองๆเนี่ย โอ้ยมองไม่เห็นเลยลูก เนี่ย ใหญ่ดิ สวยด้วย เนี่ย
นี่ไง
เก็บลูก เอาทิ่มขาข้างล่างก่อน
ระวังมันโดน
หนูไม่หยิบขึ้นก็ได้มั้ง
เอ้ยมีแมง
โอ้ยกลัวอะไรแล้ว
นี่
ไหนแมงอะไร
ไม่รู้สีเขียวเขียว
เอาหยิบมันไม่เกี่ยวกับแมง เป็นหนุ่มก็ไม่กลัวแมงหรอกลูก ไม่ต้องกลัวเป็นหนุ่มแล้ว
ไล่มันออก
ไม่กลัว
มีแมงเยอะ โอเคไป
ดาราดารากลัวแมง
ไปทางนั้นดีกว่า เอาตรงนั้นอีกเหรอหนูยังไม่ได้เอาหรอกเลย
ตรงนี้ เอาตรงนี้แหละอ่ะ หยิบขึ้นมา ปัด ปัด เออฮาราก้าป้าเนี่ย
โอ้โห
มีดคนละทางนะ
ถ้าหนูตัดเนี่ย แบบง่ายเลย
เออ เออตัดขาไว้
เนี่ยตัดได้
เออเอานั่นแหละ
ตัดขาง่ายสุด
อือหือ
โอ้โห
สองอันนะลูก สองดอก จะถ่ายเป็นวิดีโอหรือถ่าย
ใช้
ถ่ายวิดีโอดิ อ่ะหยิบมา
ตัดเลยแล้ว
ขึ้นก่อนก็ได้ลูก
ตัดขา เขาตัดขาในนั้นแล้ว
เอาอีกอันนึง
เอา
แล้วตัด ขา
มือหยิบมา
แล้วก็ปัดปัด
เอาปัด
ปัดลง มาโอ้โหนี่สาดมาแล้ว
สะอาดแล้วลูกมา
เก่งมาก
กี่ดอก
โอ้โห
ข้างในข้างในไม้น่ะ
กำลังเยอะกว่าฝั่งนี้น้อยกว่า
เอาดิอู้อยู่ในไม้อ่ะ
เฮ้ยยังมีอีกอันหนึ่งซ่อนอยู่
อยู่ในไม้
รื้อรื้อไม้ก่อน รื้อไม้ก่อนแก
โอ้
มันมีเยอะมาก
ระวังลูก
มาดีนะดีใส่ตานะลูก
อือเดี๋ยวแม่เขี่ยนี้โอ้ยแกมันเน่าเสียดาย เอาดอกที่มันไม่เน่า
ยุง
ดอกที่มันไม่ขึ้นรา
นี่ดูหนู
เสียดาย
โอ้
ยังมี
มากเลย
เสียดายเนาะเออ
ดูหนูยังมีวิธีปิดอยู่
<laughs> ยุงกัดนะยุงกัดยุง
ดึงเข้ากัน
มันขึ้นราแล้วอืม
อือ เขี่ยเอามันฝนมันมันโดนแดดแล้วมันมาไอ้นี่ไง
อืม อืม
นู่นข้างในอีกแก
เออเห็นแล้ว
เห็นไหม
เห็นอยู่
นี่ดอกเล็กมัน
อืม
สวย
เห็นไหมเนี่ย
โอ้ย
มันตัวเดี๋ยวแม่ งัดกิ่งมันก่อน
น่าจะไม่เต็มง่ายหรอกตอนนี้พรุ่งนี้น่าจะเต็ม
โอ้ยมันไม่เต็มง่ายดอกลูก
มันเต็มง่ายนะลูกเนี่ยโดนนะเห็ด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 
พรุ่งนี้ถึงจะเต็มอ่ะ หนูรู้อยู่วันไหนจะเต็มพรุ่งนี้
ข้างในก็มีนะแก
เดี๋ยวป้าดอกหมูกัดป้าตี
มีไหมล่ะ
ตีบอกมาตี ตีไม่เคลียร์ออก อืม
เก็บขึ้นก่อน
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยกระเด็นใส่เรา
จะยืนมัวแต่ยืนนิ่งๆแมงมัน
โอ้ยมันเปาะมากเลยแกเห็ด มันโดนฝน โอ้ย อ่ะพอละ
อืม
อันนี้ก็เอาดอกที่มัน
มันมีใหญ่ยาว
มันแห้งเนาะ
แสดงว่าเราต้อง
มันเน่าทั้งหมดเลยแม่
นะ
เน่าตั้งเยอะนู่นข้างใน นี่อีกดอกนึง
โอ้ยดอก เฮ้ยเครื่องบินหล่น
นั่นอีกดอกนึงเห็นไหม
ไหน
ข้างๆกันอะ
โอ้ยเมื่อกี้หนูกดแล้ว
โอ้เห็นนะเห็นนะทางทางนี้ก็มีนี่
หยิบเอา หยิบออกมา เดี๋ยวมันจะมา
มันจ้างมาแต่แล้วเนี่ย
เนี่ยสองดอกเอ้ยดอกเดียว
อันนี้ดอกเล็กๆเห็นไหมนะที่ขาเรา
อุ้ยเน่า อุ้ยมันจะไม่ขึ้น นี่ดอกนึง
ไหน
มา
อู้ดีนะมิกะไม่เหยียบ
ดอกนิดเดียว เนี่ย
ฉันว่าฉันเห็น
รอเขาด้วยโอ้ย เอาอย่างเก็บอย่าง
เก็บย่าง
อันนี้ไงไงมิกะสองดอกเนี่ยลูกเก็บไหม
ร้อน
นี่ไง
เก็บก่อนเออ
โอ้ยมีแมง
อุ้ยกลัวแต่แมง
เขียว
ไอ้แมงเนี่ย
นี่แหละ
มีปัญหาจะกัดแมงเนี่ย
ไม่หนูเคียว
โอ้โหขาทิ่มลงนะ เซลล์มันอยู่นี่นี่นี่ดอกหนึ่งป้าเก็บเองเนี่ย
มันขึ้นไม่ได้มันไอ้นี่ไงแกมันร้อนร้อน
โอ้โห
ฝนไม่ตกช่วงนั้นอะ
สองดอกเลย หาเธอเนี่ย
เห็นอยู่
หลานตกใจ
โอ้โหสองอันเลย
หลานตกใจเลยก็จะเชียร์เพชรเนาะ
เขียนเห็ดมันต้องใช้
หนูจะเขี่ยพึ่งเซลล์มันอยู่ข้างในน่ะเซลล์เซลล์เห็ดหนูทิ่มเลยหนูทิ่มขาลงมานี่เลยโอ้ยทิ่มป่า
อ๋อ อ๋อ
ทิ่มลงไปเลยอย่าเขี่ยเดี๋ยวเซลล์มันนี่เออ ยิบ
อ๋อแมงมดแมง
โอ้ยตายแล้ว เซลล์มันอยู่ตรงนี้
ไปหาแม่ก่อน
ไม่ไหลแล้ว
แม่รอหนู
ไม่กะกลัวแมง
มันไปถ่ายคลิป
ตามมิกะไปเก็บเห็ดเลย อุ้ยกี่ดอกลูก นี่ไง <laughs> หนูเดินไปไหน อุ้ย ดอกสวยด้วยนะ สวยด้วย หนูจะเขี่ยอย่างนั้น หนูเขี่ย หนูเอา เอามีดทิ่มลงขาเลยลูก เออ ทิ่มมา เออ นั่นแหละ แล้วก็ดึง
ดึงอะไร
ดึงเห็ดนะลูก
หนูก็พยายามดึงด้วยมีโอ้โหโอ้โหมัน
อืม ตัดขา อ่ะ ตัดขาให้ผู้ชมดู พอแล้วลูก โอ้ย ตัดเยอะจังเลย
เอ้ยมิน
เอาอีกแล้ว <laughs> ไม่กะกลัวแมง
รีบไป
ไม่ไป ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เนี่ย
อยู่น้ำ
น้ำในตะกร้า
ไหน
นุ่นสองดอกในในถังเอาไปเห็ดไม่เปรี้ยงหมดนี่ไงแกเห็ดอ่ะ
เอา เอาเดินตามมาแล้ว กระจกไอ้เคสหน้านี่ไง มือถือนี่ไง สวยไหม
อย่าเหยียบจะโอ้
ไหน
แถวนี้แหละเอานี่ไง
ป้า ยังไม่ถึง มันไม่ใช่ดอกงามๆเลย
ก็มันลามตา ไหนกระจกอันไหน
นี่ไง บิน
อืมทำหล่นเอาเก็บไปเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน
อู้ดอกสวยอะ
นี่กันกินเสร็จหรือยังเอาใส่ถุงไว้ก็ได้เออหนูช่วยเก็บดอกนั้นไหมลูกช่วยเก็บดอกนั้นไหมดอกสวยนะแม่เขี่ยให้แล้วหนูวิธีเนี่ยวิธีเอามีดจิ้มลงไปลึกๆเออ
พ่อบอกบอกบอกแต่เดี๋ยวมันโดนขานะ
เดี๋ยว
ถ้ามันโดนขาพังอีกเลย
เดี๋ยว
นี่เอา
นะ
เดี๋ยวเจอ
จิ้มอย่างนี้ จิ้มอย่างนี้
ระวังมันโดน
จิ้มอย่างนี้
เดี๋ยวเจอ
เออ
ไอ้นั่นนะ
แท้แม่ตัดขาให้อ่ะ
เขาขายไงช่างกิโล อู้เนี่ย โอ้ย
โอ
อืม้สวยสวยสวย
หนูเขี่ยให้เจอโอ้แกยังเก็บไม่เสร็จเรานึกว่าเก็บเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ตรงนี้นะเพิ่งเห็น
ไม่เนี่ยตรงเนี้ย
ไหน ไม่ ไม่ได้ดูอะ
อุตส่าห์เปิดไว้ให้แล้ว
น้องไม่รู้ มัวแต่มองอันเนี้ย ไม่มี
สวยมันสวย
ไม่มีที่ตั้งกล้อง ไม่ได้ตัดขาให้ผู้ชมดูหรอก เก็บอย่างเดียววันนี้
ก็บอกให้เอาปอกออกแกก็ไม่เอาออก
นี่ดอกน้อยอะไรอู้งาม
มันกำลังขึ้นไง
แล้วแกตัดให้ผู้ชมดูดิ ตัดขา
โอ้โหดูไม้นี้สิ
แตกมันกรอบเนาะแก
อืม
เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านอีกรอบนึง
ก็เอาไปชั่งกิโลแล้วก็ได้กี่บาท เราก็เอาตังค์มาให้
โอ้ยมันไม่ได้เยอะหรอก
เอาครึ่งโลก็ได้หลายบาทเดได้เท่าไหร่
ห้าบาท
โลละสิบสาม โลละสิบสาม หกบาทเจ็ดบาท
อืม
ค่าน้ำปลาขวดหนึ่ง
อืมเอาไป จัดไป
ขี่ยูขี่ยู
โอ้ my god นี่ค่ะพี่โยอย่ามาเด้อ
ขี่ยู ขี่ยูอย่ามาเด้ออุ้ยมีแต่ดอกให้สวย สวยมากๆเลย
โอ้ตรงนี้ก็มีพวกเราเยอะเลย
โอ้
อุ้ยสวยไหมดอกนี้สวย
แต่ตรงนั้นเสร็จแล้วมานะ
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ
อยู่
เก็บไหม เอามือดึงขึ้นดีกว่าลูกไม่ต้องเคลียร์หรอก
โอเค
เอามือดึงนะ ต้องกลัวแมงหรอเป็นหนุ่มแล้วเอาไหม
โอแมง มีแมง
กลัวเอากลัวปลาก็หยิบเอาดีกว่า อืม เหลืออีกดอกหนึ่ง
เออหนูไปเห็นอีกดอก
นี่ดอกหนึ่ง นี่
แล้ว
ไม่ได้ถักตัดขาให้ผู้ชมดูหาเห็ด
ดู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 
อุ้ยอยู่ข้างใน มีแต่ดอกงามๆเลย
ก็ โอ้ my god ยิ่งเขี่ยยิ่งเจอ
อู้ดู ตรงนี้ก็มี
ฮะ ตรงไหนวะ
ข้างหน้านั่น
ข้างหน้าไหนวะยังไม่เห็น
คุยมา
คุยออกมาก่อน
อะไรลูก
ไปเนี่ยมันคน
แมง แมงมันกวนหนูนะ
ก็หน้าอยู่มันจะกวนได้ยังไงแมงเนี่ยอย่าเรื่องมากเดี๋ยว
มันเปาะนะ
เดี๋ยวเขาจะด่าเรา
นี่ไง นี่ไงกลุ่ม
มันต้องเบาๆ เดี๋ยวแก เห็ดมันเปราะทำแรงไม่ได้ไง
ยุงก็เยอะน้ำป่าเนี่ย ยุง
อืมยุงเยอะป่าเนี้ย ป่ามันโล่งนะแต่ว่ายุงมันเยอะ
ไม่ใช่ยุง
นู่นเห็นไหม
นี่ดอกหนึ่งนะ
เออ
ไม่ใช่ยุงเลย
ไม่ได้ดอกเดียวนะเป็นกลุ่มเลยนะ
เจอไหม
เจอดิ
เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน คันหัวอ้าวหมวกแม่หายตั้งแต่เมื่อไหร่มิกะแม่ได้ใส่หมวกไหม
ไม่ได้ใส่หมวก
เอ้า
<laughs> ไม่เห็นใจเลย
ไม่ใส่หมวกเหรออ๋อ
ไม่เห็น
เอ้าเหรอ
หนูเห็น ว่าแม่ไม่ใส่
อืมดีนะไม่เหยียบเห็ดนี่แก เดินมาพอดีดอกสวยด้วย
บ๊ายบายครับ มิกะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวต้องดูเห็ดเอาถ่ายเห็ดให้ด้วย ในถัง